นี่นะครับแขกผู้มีเกิบเข้ามาในช่วงเซอร์ไพรส์ เราตกใจมากครับได้ยินเสียงเขา
หนูบ่กล้าใส่บาตร
เขาสั่นแจ้งทุกอย่างเลยเอา ให้ตำรวจจับ
กินน้ำกูบอก
นี่คือใครครับในวงเราเซอร์ไพรส์มากครับเห็นวันนี้
ไอ้
ยังเจ๊
อย่าไปลง
เขายังพูดว่าเราให้ไปเฮ็ดหยัง
ดูเขาอ้วนขึ้นนะครับน้ำมืออ้วนขึ้นอ้วนขึ้น ดูง่ายๆนะครับ
จะไม่ถามเลย
อย่าโดนอย่าโดน
จะกินคือกันกล้วย
เอาจองตัวนี้แล้วใครเอาไปกูนั่งกินหัวหัวตา
อีหยังจอง
เราขอสัมภาษณ์คุณนะครับว่าคุณไปกรุงเทพแล้วคุณ มีชีวิตเป็นไงครับสนุกสนานหรือว่า
ได้ดูไม่การ
ลำบากลำบนวุ่นวาย
คุณว่าย้อนถ่ายรูปเนี่ยถึงถ่ายรูปเนี่ย
โอ้นี่ก็บ้านเรานะครับเราใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับ country นะครับ
อันนี้เราเกี่ยวกับยูทูบเด้อนี่อยากให้หมู่เขาบอก
มันสิบอกกันที่ย้อนย้อนได้ถ่ายวิดีโอเนี่ยเป็นบ่เก็ต
อายบ่กล้าไปเชื่อหนาก็มูหรอก
เกณฑ์ไม่ก้าวเชิญหน้ากับใครนะครับเนื่องจากเกณฑ์ตอนนี้ก็ฮอตแล้วนะครับเป็นป๊อปที่สุดแล้วนะโรงเรียนตอนนี้
เกตกะกายเฮ็ดแห้งดีเกต
เกต
เอาการมาให้มันแล้ว
สอนพิษทีหลังไม่ได้นะครับ
เออมันเลยเต็มมันเลยถ่ายไป
มันเหมือนกับเสียไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้นะครับตอนนี้ YouTube ของเกณฑ์ระบาดแล้วนะครับ
โอ้ยกูมีมือกล่องดีเว้ยมันบ่ต้องกินมึงบอกตลอดเด้อ
<laughs>
นี่เห็นกินก่อน
งานอยู่เก่าวะเก่าตังเห็นไหนเก่า เฮ้ยเก่าหือเลย ถามอิมมวยในบ้านมันได้ยินเสียงวัวบ่ว่าถามมันบ้านลอยเทียมกันมวยไอ้ปุ้ยรุ่นเลืออันอยู่เป็นคุณไซนั่นอยากกินบ่
เอออีจมูกโด่งบ่
เอองาม งามกูลือหลาย
โอ้ยงามเหมือนตัวหนาไปเห็นมากปานนั้นเลย
ไหนเห็นบ้านบ่
ถ้าอ้วนเห็นมากอ้วนก็งามกว่ามันหลายเท่า
ว่าน
กล้วยกล้วยกล้วย
แล้วเขาก็เสียวไปลง
สวยธรรมชาติ
เขาเสียวไปลงเน็ตบัด
เนี่ยนี่มวยนี่มันของแต่ดิมวย แต่ว่า มวยอันลูก
ตาย
ที่พูดมาเมื่อกี้ไม่ใช่นะคะล้อเล่น
นั่นแหละ
ตบแท้
ร้านเพื่อนนั่นซื้อว่าเขาแก้มหอมเขาหอมหอมกันกับลูกของซ้ำแมวนี่ เบบี้
เฮ้ยกูถามเนี่ยอันอีใดมันกินมันกูกินหัวอยู่นี่เลยมันอยู่นี่มึงบอกกูมาดี
ยังเรื่อยๆนี่กินมันบ่ยิน
บ้า
แค่มัน
บ่ว่าให้อย่าอะไรอยู่
เป็นอยู่นี่ว่าเป็นจะคว้างกินแล้วว่าผู้อื่นบ่
กลัว นั่นผู้กินมัน
ๆนี่เดี๋ยวกูยังกิน
โอ้
สิเป็นไผ
บกง
กงยังบ่ได้กินอยู่ครับ
บอกว่ามึงเป็นไผ
ตอนนี้เราก็จะกดจบสมาคม YouTube กันตอนนี้นะครับ
ข่อยกินมันอยู่บอกใครมันเนี่ยข่อยกินเดียด
แล้วเราก็จะปิดเกมแล้วตอนนี้เราจะแดกแล้วนะครับมือกล้อง
มันอยู่